บัดนี้วันที่31มกราคมพุทธศักราช2568ที่ข้าพเจ้าสวดมนต์ครั้งที่29โดยข้าพเจ้าน่าจดใจคำสมหมายขอถวายเสียงสวดสัทายายประสุทธ์พระประลิและมนต์ต่างๆถวายป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจ,จริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธที่จดจ่อเนี่ยคารพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักรวาเลสุอัตราคัชันตุเทวตาสถามังมุนิรายชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสเคกามีจรูเปเขรีสขารตเตจตริเควิมาณีทีเปรัตเถจะคามีตรุวนคหานันเนเคหาวัตถุมิเคเตพุมงมาจายนตุเทวาชาลทธารวิสเมยักขะขันทพ,พนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานนังสาธาวมีสุนันตุ ธรรมสวรรคกาโลอยัมพระธันตาธรรมสวรรคกาโลอยัมพระธันตาธรรมสวรรคกาโลอยัมพระธันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการีนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการีนะธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสการีนะสังฆังอภิปูเชยามะบทที่สามบทกลาบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตพระคาวตาธโมธมังนัมัสสามิสุปฏิปนูพระคาวโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิบทที่4บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตสรณคมมณปาถะพุทธังสารนังกัจฉามิธรรมังสารนังกัจฉามิสังคังสารนังกัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังกัจฉามิทุติยมปีสังคังสารนังกัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังกัจฉามิตติยมปีธรรมังสารนังกัจฉามิตติยมปีสังคังสารนังกัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสระนังอัญญงพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสจวัชเชนัสโธติเมโหตุสัพพทานัตติเมสาะนังอัญญงธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนัสจวัชเชนัสโธติเมโหตุสัพพทานัตติเมสระนังอัญญงสังวโฆเมสละนังวรังเอเตนะสจวัชเชนัสโธติเมโหตุสัพพทาบทที่7พุทธานุสติบทที่8ธรรมานุสติและบทที่9สังขานุสติ อิติปิโสภะควะอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโรปพริสะธรรมะสาปฏิสัะถาเทวมนุสสานังพุทโธภะควาติสวะคาโตพระควาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโก ปัจจตังเวทิตะโพวินโูหีติสุปฏิปโนภะคาวตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภะคาวตัวสาวกสังโฆยายปฏิปโนภะคาวตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภะคาวตัวสาวกสังโฆเย่ที่ทางจตาริโุริสัยุคานิอัตถาุริสปุกกะลาเอสภะคาวตัวสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักเกเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังบุญยัเขตตังโลคัสาติ โมที่สิบรัตนสูตรยานิทพูตานิสมาคตานิพมานิวายานิวะอันตริเขสเพวะปูตาสุมาณาพระวันตุอโทปิสกจาสุนันตุภาสิตังตสมาหิพูตานิสาเมทาสเพเมตังกรธามานุสิยาปชายะที่วาจรโตัวจะหารันติเยพระลิงตสมาหินีรักขะปะมัตตายังกินชีวิตตังอิทวาพระหูรังวาสเกสุวาอย่างรัตนังปณีตังนโนสมังอัต อธิธตถาคตีนะอิธรรมปีพุทธเถรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัสิโหตุขยังวิราคังอมตตังปณีตังยััชขาศักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสมัติกินจิอิธรรมปีธรรมีเรตนังัปณีตังเอเตนะสเจนะสวัสิโหตุยำพุทธเสถโถบรินปริวันนายีสุจริงสมาทิมานันตริกันยะมาหุสมาทิเตนะสมูนาวิชชติ อิธัมปีธรรมีรัตนังปณีทางเอเตนัสเจนะสุวตโหตุเยปุคลาอัถาสตังปัสถาจตาริเอตานิยุขานิหนติเตทักกินยาสุขตาสสาวกาเอเตสุนินทานิทินานิมหาพลานิอิธัมปีสังเครัตนังปณีตางเอเตนัสเจนะสุวัตโหตุเยสุปยุตตามนัสสธทานเหนะนิกาไมโนโคตะมนัสสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคยหะ นถามุทานิพุติงพุลชะมานาอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติหตุยะถินทะขีโลกัตถวิงสิโตศิยาจะตูพิวาเตพิอส,สัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปสัสสติอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติหตุเยอริยสัจจานิวิภายวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทศิตานิกินเจปิเตหุนติ ผูสัพปมัตตานาเตะวังอัตมะมาทิยันติอิธรรมปีสังเคระตรัตนังปณีตังเอเตนสนัจเจนะสุวติโหตุสหวัสว์ทศนส,สัมปธายะตายสูธรรมาเจหิตาพวันติสกายทิฐิวิจิกิจิตันจะสีละพะตังวาปิยทัตถิกินจิจะตูหาปาเยเหหิจะวิปปมุตโต ชาจาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปีสังเครตะตานังปณีทางเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกมังกรโรติปาปกังกยายีนวาจายุทะเจตสาวาอภาพโภโสตสสปฏิชธายะอภพภกะอภาพ,าพาตาทิถัปทัสสาวุตตาอิธรรมปีสังเคราตนานังปณีตางเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ วนประคุมเพยถาพุสิตาเคคิมหานมาเสบธรรมมสมิงคิมเฮตะูประมังธรรมวรังอเทสยินิพานคาเมิงประมังหิตายะยิธรรมปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวติโหตุวโรวรัญยุวรโทวรหารโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสิยิธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเทนัสเจนะสุวติโหตุขีลังปุรานังณวังตทิสัมภวังวิรัตจิตตาย ยติเกภาวะสมิงเตขีณภพิชาอวิลุนหิชนทานิพันติทีรายถายัมปติโปอิธรรมปีสังเครละตนังปนีตังเอเตนะสเจนะสวัตติหตุยานีทับภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสิปุชิตังพุทธังนามัสสามารถสกติหตุ ยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมาณิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตตังธรรมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมาณิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตตังสังคังนามัสสามะสุวัตถิโหตุบทที่11อาตานาติยปริตสัพะโรคะวินิมุตโตสัพพสสันตาปวัชิตโตสัพเวรามติกันโตนิพุตโตจะตูวังภาวะสัพพิโยวิวัชันตส ตุสัพรโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวัฒนศีริสนิจจมุทาพปัจิโนจตารุธรรมวัฒนติอายุวโนสุขังภะลัง